การเดินทางไปเดนมาร์กคราวนี้ ก็ไปได้ประมาณสองเดือนครึ่ง ได้พบปะกับทั้ง หิมะทั้งน้ำแข็ง แล้วก็พบปะกับฤดูใบไม้ผลิ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิ เราจะเห็น ก่อนที่จะมาเนี่ยไปเยี่ยมนางเงือก ก็พอดีเห็นว่าต้นซากุระของเดนมาร์กเนาะ ซากุระเดนมาร์ก หรือว่าเหมือนกับญี่ปุ่นนั่นแหละแต่คงไม่ใช่อันเดียวกันเขาเรียกว่าต้นเชอรี่ หรือซากุระเดนมาร์ก สวยงามมากเลย ก็เลยให้ท่านพระมหาสุนทรสุนทรธรรมโม เป็นผู้ถ่ายทำเป็นวิดีโอขึ้นมา มีภาพเดินเคลื่อนไหวชม ดอกไม้นะครับ ตอนนี้เราชมดอกไม้ใกล้ๆกับที่ มีนางเงือกประจำนั่นแหละ เราชมดอกไม้ความงามของดอกไม้นี่มันงามจริงๆสวยงามเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจ แต่ก็ชั่วขณะหนึ่งนั่นแหละนะ อีกไม่กี่วันไม่ถึงครึ่งเดือน มันก็จะร่วงจะหล่น มันก็จะเป็นดินเป็นทรายไป อันนี้ก็เป็นธรรมชาติเรา ในฐานะพุทธบุตร บุตรของพระพุทธเจ้า เรามองสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพระไตรลักษณ์นะครับ ดอกไม้ที่สวยงาม ก็เป็นพระไตรลักษณ์ เห็นไหมครับเนี่ยสวยงามมาก พระไตรลักษณ์คืออะไรล่ะ ได้แก่อนิจจังทุกขังอนัตตา ดูสิดอกไม้ดอกเนี้ย งามแต่มันไม่มีกลิ่นหอมนะ มีไม่มีกลิ่น แต่มีแต่สีอันงดงามเฉยๆ นะเป็นช่องาม เรามองเป็น อนิจจังคือของไม่เที่ยง ทุกขังคือทนอยู่ไม่ได้อนัตตาคือบังคับไม่ได้ ว่าสิ่งเหล่านี้ จะต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันอยู่ไม่นานชั่วขณะมันก็ต้องดับไป เป็นธรรมดาของสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เมื่อมาเห็นความงามแล้วความงามก็เหมือนกับคนเรา เกิดมาเป็นคนที่มีรูปร่างสวยงาม เป็นคนที่มีหน้าตาดี บางคนได้เป็นถึงนางงามระดับจังหวัด ระดับประเทศระดับโลกระดับจักรวาล ที่เรียกว่า Miss Universe เนี่ย เป็นคนที่งามมาก แต่ต่อมา คนที่ว่างามก็ต้องมีคำว่า แก่ เจ็บ ตายเหมือนกัน เกิดแก่เจ็บตาย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนฉะนั้น เรามามองสิ่ง ที่เป็นธรรมชาติที่สวยงาม เราอย่าไปหลงความงามว่าดอกไม้งามเหลือเกินข้าพเจ้าชื่นใจเหลือเกิน แต่พอเห็นอีกสักวันหนึ่งมันร่วงลงมาเหลือแต่กิ่งก้านเหลือแต่ ใบ ดอกก็จะไม่เหลือ และดอกที่หล่นลงมาใหม่ๆก็สีงดงาม ต่อไปก็จะกลายเป็นสีแห้ง กลายเป็นดินกลายเป็นอะไรไปเนี่ย เราพิจารณาถึงสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นธรรมชาติจริงเป็นอย่างนี้ เราอย่าไปหลงร่างกายเราก็เหมือนกัน ตอนนี้เรายังแข็งแรงเรายังหนุ่มเรายังหล่อเรายังสวยอยู่ แต่อีกไม่นานหรอก ความแก่ความ เจ็บความตายก็จะตามมา ความเหี่ยวแห้งก็จะตามมา ร่างกายที่สดชื่นแข็งแรงก็จะอ่อนแอลงนะอันนี้ก็พิจารณาเป็น ธรรมะวันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ด ขออภัยวันที่สิบแปดเมษายนสองห้า หกหกนะครับที่เดนมาร์กก่อนที่จะจากเดนมาร์ก เรามามองตัวนี้แล้วก็ใกล้ๆกับทะเล ใกล้ๆกับเดนมาร์กเออใกล้ๆกับนางเงือกที่อยู่เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเดนมาร์กนะครับ แล้วมาชมเรือเรือสองลำ เป็นเรือบินเนี่ยเรือด้วยบินด้วยเนี่ยเป็นเครื่องบินนั่นแหละเครื่องบินบนน้ำนะจอดบนน้ำแล้วก็บินขึ้นอากาศได้ นะ จึงนำมาฝากให้ทั้งหลายได้ชื่นได้ชมขอความสุข ความเจริญในธรรมจงบังเกิดแก่ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ขอเจริญพร